สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมมีกระบะ4ประตูเข้ามาใหม่1คันครับ คันนี้ครับเป็น Toyota Hilux Vigo เครื่อง 2.5 เป็นรุ่นตัว J ปี 2010 นะครับ รุ่นนี้จะเป็นกระจกมือหมุนนะครับ เดิมๆนะครับ ได้ล้อกระทะ แต่วันนี้ไม่ใช่ครับ ถ้ามาอยู่ร้านเราล้อแม็กรีโวใส่เข้าไปเลยกับจับคู่กับยางดันลอปปี 2022 ทั้ง 4 เส้น ยางปี 2022 ทั้ง 4 เส้น ยางดันลอปนะครับนี่ครับ เป็นยางมีแบรนด์นะครับ ระบบไฟต่างๆ ใช้งานได้ปกตินะครับ ราคาคุณผู้ชมครับ แน่นอนครับ ขายถูกสุดๆนะครับ ลองดูครับสภาพแบบนี้กับสภาพผมนะครับ ลองดูในกลุ่มตลาดนะครับ ลองดูเทียบกัน ราคาค่าตัวที่ผมจะเปิดนะครับ 209,000 บาท ราคาอยู่ที่ 209,000 บาท เป็น Toyota Hilux Vigo 2.5 ตัว J ปี 2010 นะครับ ดูนะครับ นี่คือหน้าสมาร์ทแล้วนะครับ ไฟหน้าเป็นไฟหลอดไส้ฮาโลเจน มีไฟตัดหมอกให้แล้วนะครับ จริงๆจะเป็นสีเงินนะครับ ถ้าเป็นตัว E หรือว่าตัว G จะเป็นสีเงินนะครับด้วยความว่าเป็นตัว J ตัวประหยัดเขาก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเพื่อนนั่นคือสีเป็นดำดำด้านนะครับ เป็นดำด้านนะครับไฟตัดหมอกมีให้ครับ เสริมมาครับ ไฟตัดหมอกนะครับ จริงๆมันไม่มีนะครับนะครับ สีสันแก้มแผงประตูต่างๆ สวยงามเลยนะครับ แล้วก็รถเนี่ยผมติดฟิล์มให้ใหม่นะครับ อันนี้คือไปติดของร้านผมเองนะครับ ติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับ ทุกบานเลยติดฟิล์มให้ทุกบานนะครับ ฟิล์มก็หมดไป 2,500 บาทนะครับ ฟิล์มเกรดดีนะครับ นี่นะครับ รอบคันสีสันสวย ราคา 209,000 บาท ซื้อเงินสดต่อรองได้นะครับ จัดไฟแนนซ์จัดได้หรือเปล่า จัดได้ แต่ในเรื่องของการว่ายอดจัดอะไรเท่าไหร่เนี่ย ต้องเช็คผมอีกทีนึงเด้อครับ พอดีรถเพิ่งเข้ามาผมยังไม่เช็คยอดจัดยังไม่เช็คค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะครับ แต่ในเรื่องของค่าประกันค่าจัดค่าโอน ผมเป็นคนจัดการให้อันนี้คือแน่นอนอยู่แล้ว แต่ในเรื่องของว่าต้องใช้เงินดาวน์เท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวคุยกันหลังไมค์หน่อยนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยผมไม่ต้องเช็คไฟแนนซ์เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาล้างแล้วก็รีวิวถ่ายให้ดูเลยนะครับ นี่คือสภาพรอบคันตัวรถเป็นประมาณนี้ สีสันรถสวยนะครับ สีสันภายนอกเนี่ยอาจจะมีเก็บรายละเอียดทำสีมาเป็นบางจุด แต่ก็สีเดิมบางเม็ดอาร์เห็นอยู่ครบไม่เคยชน รับประกันว่ารถเดิมรถไม่เคยชนนะครับ ล้อแม็กนะครับเป็นแม็กของตัวรีโวนะครับผมเปลี่ยนมานะครับเดิมๆจะเป็นล้อกระทะผมไม่เอาเลยเปลี่ยนเป็นรีโวแล้วก็ยางตัวนี้จะเป็นยางดันลอปปี 2022 ทั้ง 4 เส้นนะครับนี่ยางดันลอปปี 22 ทั้ง 4 เส้นนะครับ นี่เป็นประมาณนี้นะครับดอกยางนะครับยังใช้งานได้อีกยาวนะครับการอายุการใช้งานอีกยาวนะครับ นี่นะครับ ดูภายในกันว่าเป็นอย่างไรกันบ้างตัวนี้ติดคิ้วกันสามาเรียบร้อยนะครับ เปิดดูกันนะครับ แผงประตูนะครับตรงนี้นะครับ จะเป็นตัว กระจกมือหมุนนะครับนี่หมุนเอา อย่างนี้นะครับ หมุนเอา นะครับ ถ้าไม่ชอบแต่งเป็นแบบไฟฟ้าก็ได้นะครับแต่งแบบไฟฟ้านะครับ รถติดฟิล์มเรียบร้อยดูครับติดฟิล์มงานดีครับ นะครับติดฟิล์มครับ นะครับ สายกิฟครับนะครับไล่ฟองน้ำอะไรต่างๆให้ครบนะครับไม่มีแบบว่าขึ้นอะไรนะครับนะครับเราใช้ฟิล์มคุณภาพดีนะครับกล้ายืนยันเลยว่าฟิล์มคุณภาพดีนะครับใสกิฟครับ นะครับหลังคาเพดานบนสภาพสวยดูดีเลยนะครับ ใครหารถใช้งานอยู่ครับ4ประตูถ้าไม่ซีเรียสเรื่องกระจกมือหมุนท่านได้ราคาคุ้มห่างกันประมาณ 4-5 หมื่นอ่ะคิดดูนะครับ จริงๆมันอยู่ 200,000 กลางนะครับ 200,000 กลางถึง 200,000 ปลายแล้วแต่สภาพอีกทีนึงแต่ด้วยความว่าของผมเนี่ยเป็นตัว J นะครับเป็นตัวกระจกมือหมุนนะครับ ก็เลยราคาท่านก็จะได้ถูกนะครับ ใครหา4ประตูอยู่แต่ว่างบไม่ถึงอ่ะงบได้แค่กระบะแคปแต่วันนี้มีเข้ามาแล้วนะครับ นี่นะครับโครงสร้างเดิมนะครับพวกนี้เบาะนะครับสภาพสวยนะครับตรงนี้มีขาดคนขับหน่อยเด้อนี่เด้อ นะครับชี้ด้วยผมเกือบไม่เห็นเหมือนกันนะครับมีตรงนี้นะครับนี่ครับเบาะหนังนะครับมีขาด นะครับชี้แจงด้วยแต่สภาพโดยรวมดูดีครับโอเคเลยนะครับถัดมาครับตามคอนโซลหน้านะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวเลยเทปวิทยุของเดิมโรงงานนะครับ เกียร์ manual 5 speed ภายในตรงกลางเนี่ยยังสภาพสวยที่วางของต่างๆรถดูดีเลยรถคันนี้เนี่ยผมซักพรมนะครับล้างห้องเครื่องช่วงล่างฉีดอะไรให้เรียบร้อยรถตอนนี้พร้อมใช้งานเลยนะครับ นะครับ นี่ครับ คันนี้ เลขไมล์อยู่ที่ 230,000 โลคันนี้นี่ครับไมล์แท้ไม่มีการกอไมล์สามารถเช็คศูนย์โตโยต้าได้ทั่วประเทศขอให้อยู่ในประเทศไทยเช็คได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นศูนย์โตโยต้าจังหวัดไหนก็ได้นะครับเทปวิทยุใช้งานได้ปกติ โอเคเท่านี้พอนะครับให้ฟังออกว่าเป็นเสียงเพลงนะครับ แอร์ ปรับด้วยมือ manual เกียร์ manual 5 speed ตัวนี้มีการเติมในเรื่องของคันเร่งไฟฟ้ามาให้ด้วยแต่ถ้าไม่ชอบท่านถอดออกได้เลยคันเร่งไฟฟ้าช่วยในเรื่องของการตอบสนองในการเหยียบคันเร่งของเรานะครับตอนออกตัวอาจจะออกแบบว่าอืดเองเลยเครื่อง 2005 แต่ถ้าไม่ต้องห่วงนะครับ คันนี้คันเร่งไฟฟ้าไม่ได้จูนเครื่องไม่ได้ทำอะไรคือเป็นแค่ติดตัวเซ็นเซอร์ให้มันจับตอบสนองไวมากกว่านะครับยังไงเดี๋ยวโทรคุยกับผมอีกทีนึงเดี๋ยวคลิปวิดีโอมันจะยาวนะครับพวงมาลัยอาจจะมีแตกรายงานตามสภาพการใช้งานไมล์203,000ไมล์แท้นะครับ ชั้นวางแก้วน้ำมีมาให้ครบเลยขวดน้ำก็ได้แก้วน้ำก็ได้มีให้2ฝั่งเลยนะครับกระจกมือหมุนทั้ง4บานรถติดฟิล์มเรียบร้อยภายในตรงนี้ยังดูดีนะครับเดี๋ยวไปดูบานถัดไปกันว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ นี่ครับถ่ายให้ดูทุกบานครับนี่ครับ ครับ สภาพสวยครับ นี่ครับรถดูดีครับ นี่ครับด้านหลังดูดีเลยนะครับ 2.5 ตัวประหยัดนะครับเครื่อง 2.5 นะครับ นี่ครับ รถสีเดิมบ้างนะครับ ด้านท้ายสวยนะครับแม็กไลเนอร์ของ Toyota ไม่มีการเจาะข้างไม่มีการเสริมคอกบรรทุกใดๆนะครับ นี่ครับรถเดิมๆจากโรงงานนะครับ อ่ะมาดูเรื่องความเดิมครับเสาครับ นี่ครับ เสาฝั่งทางขวาเดิมตัว AR เห็นชัดเจนนะครับ นี่ครับนี่คือความเดิมของตัวรถครับ นะครับขอบเส้นสายเดิมหมดเลยนะครับไม่มีชนแน่นอนนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับแต่ก่อนนะครับเคย ขึ้นเป็นคราบนะครับพวกสนิมเป็นบางจุดก็ไล่ทำความสะอาดให้นะครับไล่ขัดหมดเลยนะครับอันไหนไม่ดีนะครับจัดการให้เรียบร้อยนะครับนี่สวยงามนะครับโอเคเป็นประมาณนี้ในเรื่องของความเดิมเสานะครับซ้ายขวาดูเหมือนกันเลยเม็ดอาร์เห็นชัดเจนนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับตัว L เห็นชัดเจนขอบเดิมหมดเลยนะครับ นี่ครับขอบเดิมหมดเลย นะครับ นะครับโอเคด้านท้ายเป็นประมาณนี้นะครับ นะครับ นี่ระบบไฟใช้งานได้ปกตินะครับสะโพกฝั่งนี้สภาพสวยนะครับ ฝาถังน้ำมันนะครับตัวนี้ดีเซลนะครับอยู่ฝั่งทางซ้ายนะครับเป็นรถญี่ปุ่นปกติเลยนะครับฝั่งทางซ้ายนะครับ ดูครับสภาพครับ แผงประตูบานนี้สวยนะครับตัวนี้เป็นกระจกมือหมุนทั้ง4บานนะครับ ขอบเส้นสายเดิมหมดเลยนะครับ นี่นะครับ ไล่ดูครับตามขอบจุดต่างๆทั้ง4บานจะเป็นเหมือนกันนะครับ เรื่องตัวเบาะ นะครับเบาะตัวนี้เป็นเบาะหนังทั้งคันนะครับ นี่นะครับ เบาะไม่มีขาดหลุดลุ่ยนะครับ หลังคาบนนะครับสภาพสวยนะครับเราจับทุกอย่างอยู่ครบเลยทั้ง4มุมนะครับ นะครับ เปิดให้ดูสว่างขึ้นครับนะครับแสงเข้าเห็นชัดเจนนะครับ นะครับ ครับสภาพสวยนะครับแผงประตูทุกบานสภาพสวยนะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวคอนโซลหน้าสวยนะครับ นะครับ นี่นะครับ ให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับ เบาะสวยเบาะไม่ขาดมีตำหนิแค่คนขับฝั่งทางนั้นนะครับ เท่านั้นเองนะครับ ตรงนี้นะครับคมต่างๆผมซักละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ ตรงนี้มีลิ้นชักให้ด้วยโอเค ใส่พวกเหรียญนะครับคันนี้ไม่ชอบถอดออกได้นะครับคันเร่งไฟฟ้าปรับได้ประมาณ 12 โหมดมั้งนะครับ ความแรงถึง 12 นะครับ บอกเลยว่าจี๊ดจ๊าดมากนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูที่ ห้องเครื่องกันว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ นี่ห้องเครื่องครับ เป็นตัวเครื่อง 2005 ดีเซลนะครับ ดูกันนะครับ ที่ฝากระโปรงนะครับ น็อตฝากระโปรงนะครับ มีการขยับทำสีมานะครับ ตัวนี้คือเอาแต้มไว้นะครับแต่ให้ไม่ให้ขึ้นสนิมนะครับ แต้มไว้ให้ดูดีนะครับ ชี้แจงด้วยน็อตฝากระโปรงขยับทำสีมานะครับ ขอบเส้นสายเดิมนะครับ แผงกันความร้อนอยู่ครบสติ๊กเกอร์เครื่องปรับอากาศเห็นชัดเจนนะครับ พวกนี้ขอบเดิมหมดเลยนะครับ นะครับ นี่ครับ ตัวอักษรโตโยต้าเห็นชัดเจนนะครับ ตามขอบเส้นสายนะครับ นี่ครับหัวจะลดล่างเลยครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับตัวนี้นะครับ มาดูฝั่งทางนี้นะครับ ตรงนี้นะครับน็อตแก้มไม่ขยับนะครับน็อตแก้มเดิมนะครับนี่ครับ สังเกตครับเวลาโดนชนมาโดนชนเข้าตรงนี้ปุ๊บผมจะให้ดูเขาโครงในครับนะครับ ภายนอกอาจจะเก็บงานมาไม่รู้เรื่อง ดูภายในครับ ภายในจะเห็นโครงสร้างเดิมของตัวนี้นะครับท่านลองดูฝั่งขวาของตัวรถนะครับ กับฝั่งซ้ายเปรียบเทียบกัน R ขวา หมายเลขคานหน้า นะครับ ตัววงกลมเป็นวงกลมไม่โดนชนมาครับ วงกลมเละแน่นอนนะครับน็อตไม่ขยับนะครับ ไม่มีขึ้นสนิม พวกนี้ไฟหน้าเดิมจากโรงงานนะครับ นี่ครับข้างๆมานะครับ โครงสร้างพวกนี้เดิมหมดข้างๆ ก็จะมีสติ๊กเกอร์มกคู่กับเพจปี 2010 เครื่อง 2005 นะครับ ซุ้มพวกนี้ซุ้มเดิมหมดเลยนะครับ เป็นประมาณนี้เรื่องความเดิมตามขอบตัวรถ ภายในห้องเครื่องนะครับ เครื่องนะครับ ไม่มีซึมไม่มีเยิ้มอาจจะมีสภาพตามการใช้งานนะครับ เครื่องดีไม่เคกนะครับ เดี๋ยวพาสตาร์ทแล้วก็ฟังเสียงเครื่อง
คันนี้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องมายังครับเนี่ย
นะครับ คันนี้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องมายังนะครับ ร้านเรานะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนกรอง แล้วก็เปลี่ยน น้ำยาแอร์ถ้าไม่เติมเนี่ยเติมให้นะครับ กี่บาทครับ
ได้ครับผมประมาณเริ่มต้นที่400 บาทครับ
400 บาท ข้างๆกันครับ เต็นท์กับร้านนั้นอยู่ข้างๆกันครับ เติมให้400 บาท เติมให้ฟรีครับ ถ้าท่านบอกไม่เย็นนะครับ นี่คือสภาพภายในห้องเครื่องนะครับ
น้ำมันเกียร์ได้เปลี่ยนให้ลูกค้าไหมครับเนี่ย
น้ำมันเกียร์ต้องเป็นตามระยะครับ มีน้ำมันเฟืองท้าย น้ำมันเกียร์ต้องรอเป็นระยะ แต่ที่จะเปลี่ยนแน่ๆคือนะครับ 1น้ำมันเครื่อง 2กรองอากาศนะครับ แล้วก็เช็คพวกต่างๆ ก็จะให้ช่างเขาเช็คให้นะครับ เป็นคนดูแลต่อนะครับ ให้ความสามารถทางช่างเขาดูแลนะครับ นี่ประมาณนี้ครับ ดูมุมมองฝั่งทางนี้ครับ นี่ครับ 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 สภาพเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทแล้วก็ฟังเสียงเครื่องกันนะครับ ลองสตาร์ทรถหน่อยครับ
กุญแจแล้วครับ
กุญแจอันนี้ครับกุญแจครับ โอเคครับ อัตราฟังเสียงเครื่องครับ ดูนี่ครับ โอ้โห ไม่มีควันไม่มีไอครับ สตาร์ททีเดียวติดครับ นี่ครับไม่มีควันไม่มีไอออกครับ นี่ ประมาณนี้ ครับคอมแอร์ทำงานปกติครับ ครับ ก็เป็นประมาณนี้สำหรับ Toyota Hilux Vigo 2.5J ปี 2010 เกียร์ธรรมดา 5 สปีด ราคาค่าตัวคันนี้อยู่ที่ 209,000 บาท ราคาที่ 209,000 บาท ซื้อเงินสดมีส่วนลดให้แน่นอน จากไฟแนนซ์จัดได้ ส่วนค่าจอดค่าจัดเนี่ย คือต้องเช็คกับผมอีกทีนึง รถเพิ่งเข้ามายังไม่เช็ค ต้องขออภัยตรงนี้ด้วย เดี๋ยวโทรกันหาผมได้เลยหลังไมค์กัน เดี๋ยวพูดคุยกันได้นะครับ เล่มเอกสารต่างๆ ครบหมดเลยนะครับ ก็ฝากกันด้วย ระบบไฟต่างๆ ใช้งานได้ปกติครับ ไฟหน้าติดเรียบร้อยชัดเจนนะครับ ไฟตัดหมอก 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 เปิดไฟตัดหมอกครับ
ไปตัดหมอกแล้วครับ
อ๋อนี่ไฟแต่ง
ไม่มีครับ
นี่
อ๋อตัดหมอกอยู่ตรงนี้ครับ
ใช่ครับใช่ครับ ดูครับ เสียงแตรดังชัดเจนนะครับ ไฟตัดหมอกแต่งมาตัวเจไม่มีนะ ชี้แจงด้วย ไฟตัดหมอกแต่งมา เสียงแตรดังชัดเจนเยี่ยมนะครับ ก็เป็นประมาณนี้สำหรับ วีโก้คันนี้ฝากกันด้วยเป็นประมาณนี้เล่มเอกสารทุกอย่างครบ ราคาตัว 209,000 บาทสำหรับวันนี้ ขอบคุณที่รับชมคลิปนั้นจบแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ